ในช่วงกลางของทศวรรษที่ 1960s ดนตรี Rock and Roll เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆ แย่งชิงส่วนแบ่งทางการตลาดไปจาก jazz ยอดขายของ Miles Davis ยักษ์ใหญ่แห่งวงการ jazz ในสมัยนั้นเนี่ยก็ค่อยๆ ตกลง มารู้สึกว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยเจ๊งแน่ๆ แล้วเขาก็เริ่มปรับตัวเข้ากับยุคสมัย ไม่ยึดติดอยู่กับสไตล์เดิมๆในอดีต เขาไม่ปิดกั้นแนวดนตรีใหม่ๆที่เกิดขึ้นมา จนกลายเป็นจุดกำเนิดของแนวดนตรีชนิดใหม่ที่เรียกว่า fusion สวัสดีครับ แอดมิน JazzJae ครับ ย้อนความกันนิดนึง ดนตรีในอเมริกานอกจาก jazz แล้วก็ยังมีสไตล์อื่นๆอีก ยกตัวอย่างเช่นใน episode ที่ 38 เราพูดถึงแนว R&B หรือ Rhythm and Blues ที่โตคู่ขนานมากับ Bebop ในทศวรรษที่ 1940s แต่มันก็ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะว่าในทศวรรษที่ 1950s เนี่ย ก็มีอีกแนวหนึ่งที่โตคู่ขนานมากับ Hard Bop เช่นเดียวกัน สไตล์นั้นก็คือ Rock and Roll นั่นเอง แนว rock จริงๆ ก็เป็นลูกผสมนะครับ มันก็โตมาจากบลูส์โตมาจากคันทรีแล้วก็สไตล์การแต่งเพลงแบบ Tin Pan Alley ในช่วงกลางของทศวรรษที่ 1950s เนี่ย ก็จะมีตัวจี๊ดที่นำเทรนด์อยู่ได้แก่ Elvis Presley แล้วก็ Chuck Berry ซึ่งตอนแรกเนี่ยชาว jazz แทบจะไม่มีใครสนใจดนตรีแนวนี้เลยนะ คือดนตรี rock ตอนแรกเนี่ยมันถูกวางแผนมาให้ตีตลาดในกลุ่มวัยรุ่น แล้วด้วยสไตล์ดนตรีที่มันค่อนข้างย่อยง่าย มันก็เลยดูเหมือนกับว่าเป็นดนตรีที่ไม่ต้องมีฝีมือมากก็เล่นได้ เหมือนดนตรีสำหรับมือสมัครเล่นในสายตาของคนที่เป็นชาว jazz เป็นชาว classical ชาว jazz เนี่ยก็มองเพลง rock ในสมัยนั้นว่าเป็นแค่สไตล์ดนตรีเห่ยๆแค่นั้นเอง มันก็ฮิตกันเฉพาะในหมู่เด็กวัยรุ่นแค่นั้นแหละ คือคน jazz ในสมัยนั้นเนี่ยไม่ได้เห็นคุณค่าของดนตรี rock ในช่วงที่ rock มันกำลังเกิดขึ้นมาใหม่ๆในทศวรรษที่ 1950s เขามองว่า rock เนี่ยสู้ jazz ไม่ได้ jazz เนี่ยมันเหนือชั้นกว่ากันตั้งเยอะ ก็ประมาทนั่นแหละครับ ซึ่งแนวคิดนี้ก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ เพราะว่าในทศวรรษที่ 1960s เนี่ยอะไรหลายๆอย่างมันก็จะเปลี่ยนไปครับ สัญญาณความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันค่อยๆเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปลายของทศวรรษที่ 1950s แล้ว จากกลุ่มนักแต่งเพลงเลือดใหม่ใน Brill Building ก็เป็นบริษัทแต่งเพลงนะครับ โมเดลคล้ายๆกับ Tin Pan Alley นั่นแหละ นักแต่งเพลงใน Brill Building นะครับ ก็จะแต่งเพลงจำนวนมากมายเลยเข้าไปตีตลาดในกลุ่มวัยรุ่น เขาแต่งออกมาเนี่ยเป็นร้อยๆเพลงเลย เพลงที่ประสบความสำเร็จมากๆจากกลุ่ม Brill Building นะครับ ก็เช่น Stupid Cupid ในปี 1958 ด้วยความที่เพลงเหล่านี้มันค่อนข้างที่จะย่อยง่ายกว่าเพลงของ Tin Pan Alley นะครับ มันก็เป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นมากขึ้น แนวทำนองทางเดินคอร์ดมันก็ไม่ได้ซับซ้อนเท่า Tin Pan Alley แต่ผลก็คือมันทำให้คนมากมายเนี่ยร้องตามแล้วก็เล่นตามได้ง่ายกว่ามากๆ ณ จุดนี้ก็เลยทำให้นักแต่งเพลงใน Brill Building เนี่ยสร้างฐานคนฟังกลุ่มวัยรุ่นที่หนาแน่นขึ้นมากๆให้กับดนตรีสไตล์ของ Rock and Roll แล้วในขณะเดียวกันนะครับ กลุ่มตลาดวัยรุ่นเนี่ยก็มีดนตรีอีกแนวหนึ่งที่โตขึ้นมาในช่วงไล่เลี่ยกันเช่นเดียวกัน นั่นก็คือโฟล์คครับ ซึ่งดนตรีโฟล์กเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในช่วงนั้นด้วย เช่นวง Kingston Trio หรือจะเป็น Bob Dylan ซึ่งในปี 1965 นะครับ Bob Dylan ก็จะเปลี่ยนไปเล่นกีตาร์ไฟฟ้า แล้วก็ก้าวสู่ความเป็น rock มากขึ้นนั่นเองครับ ปี 1964 นะครับ สถานการณ์ของตลาดดนตรีในอเมริกาเนี่ยก็เริ่มหนักขึ้นครับ มันมีเหตุการณ์ที่เรียกว่า British Invasion เกิดขึ้น มันคือการคุกคามจากชาวบริเตน ซึ่งในที่นี้ก็คือการที่วง rock จากฝั่งอังกฤษนะครับ เช่น The Beatles แล้วก็ Rolling Stone ส่งเพลงเข้ามาตีตลาดในอเมริกาครับ แล้วก็มีการมาทัวร์คอนเสิร์ตด้วย ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1964 เนี่ย The Beatles ได้มาเล่นที่อเมริกานะครับ แล้วก็ได้ไปเล่นที่ Carnegie Hall ซะด้วยสิ คนก็ให้ความสนใจนะครับ มีการแห่แหนกันไปรับถึงสนามบิน แล้วก็ในคอนเสิร์ตที่ Carnegie Hall เนี่ย ที่นั่งเต็มทุกที่นั่ง แล้วคนดูเนี่ยก็ล้นจนขนาดต้องไปนั่งกันบนเวทีเลย ความสำเร็จของ The Beatles นะครับ ก็สะเทือนไปถึง Count Basie Orchestra เช่นเดียวกัน เพราะว่าวง Count Basie Orchestra เนี่ย ก็ถึงขนาดยอมเอาเพลงของ The Beatles เนี่ย มาทำในเวอร์ชัน Big Band ก็คืออัลบั้ม Basie Beatles Back ในปี 1966 แล้วก็ Basie on the Beatles ในปี 1970 คือทั้งสองชุดนี้เนี่ย มันก็ยังเป็นสไตล์ของ Basie the Second Testament Band นะครับ แต่ว่าเขาเอาเพลงของ The Beatles เนี่ยมาทำทั้งหมด ในขณะที่เหตุการณ์เหล่านี้ดำเนินไปนะครับ ทางค่ายเพลงเนี่ยเขาก็เห็นตัวเลขยอดขายอยู่ตลอด ค่ายเพลงค่อยๆ มองดูยอดขายของชาว jazz นะครับที่ค่อยๆร่วงลงมา ในขณะที่แนวใหม่ๆเนี่ยกลับค่อยๆ ดีดตัวสูงขึ้น เติบโตขึ้นทุกวัน กลุ่มวัยรุ่นที่โตขึ้นมาใหม่ๆ ในยุคนี้ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมว่าวัยรุ่นในช่วงกลางของทศวรรษที่ 1960s ที่ค่อยๆ โตขึ้นมาเนี่ยคือ generation ของ Baby Boomers ครับ เพราะฉะนั้นมันมีจำนวนเยอะมากๆ แล้วถึงตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า jazz เนี่ยเพลี่ยงพล้ำให้กับชาว rock ไปแล้ว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยดนตรี jazz ก็ยังมีจุดแข็งอยู่ที่การโซโล่ใช่ไหมครับ แต่จุดแข็งจุดสุดท้ายเนี่ยมันก็เริ่มที่จะถูกสั่นคลอนแล้วครับ เพราะว่าทาง rock เองเนี่ยก็เริ่มมีศิลปินที่สามารถโซโล่ได้นานๆนะครับ แล้วก็มีการโชว์ท่ายากต่างๆบนเครื่องดนตรีได้มากขึ้น การมาของศิลปินอย่างเอริก คลาปตันแล้วก็จิมมี่เฮนดริกซ์เนี่ยก็ทำให้การโซโล่ในฝั่งของ rock เนี่ยเริ่มมีความโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็มาแข่งกันตรงๆกับฝั่ง jazz ได้เลย โดยเฉพาะจิมมี่เฮนดริกซ์นะครับฝีมือการโซโล่ของจิมมี่เฮนดริกซ์เนี่ยไม่ธรรมดาถึงขนาดที่ miles davis เนี่ยชอบที่จะหยิบมาฟังด้วยล่ะครับ ในขณะที่ชาว rock กำลังเติบโตขึ้นมานะครับ ชาว jazz กำลังค่อยๆร่วงไปทีละหน่อย มันก็ยังมีดนตรีสายอื่นที่โตขึ้นมาอีกครับ ก็คือสายฟังก์แล้วก็โซลสายนี้ก็โตขึ้นมามากๆในกลางทศวรรษที่ 1960s เช่นเดียวกัน ฟังก์แล้วก็โซลนะครับเริ่มตีตลาดหนักมากขึ้น การมาของเจมส์บราวน์เนี่ยก็ทำให้ฟังก์นะครับเขย่าส่วนแบ่งทางการตลาดดนตรีเนี่ยไปได้มากเลยทีเดียว ถึงช่วงนี้นะครับ jazz ก็ถูกตีอย่างหนักนะครับไม่ว่าจากทาง rock จากทางฟังก์จากทางโซลจากทางโฟล์กกำลังน่วมเลยครับ แล้วในที่สุดปี 1967 นะครับก็มีข่าวใหญ่เกิดจากการเสียชีวิตของจอห์นโคเทรนนั่นเอง ซึ่งการเสียชีวิตของจอห์นโคเทรนในปี 1967 เนี่ย ก็ทำให้ชาว jazz เนี่ยเสียขวัญกันกระเจิงเลย นิตยสาร jazz ในตำนานอย่าง Downbeat Magazine นะครับ ก็ถึงขนาดออกมาบอกว่า jazz ที่พวกเรารู้จักเนี่ยตายแล้ว เราก็เริ่มตีบทความที่เป็นป๊อปเป็น rock มากขึ้นนะครับ ปี 1968 ครับ ตอนนั้นเนี่ยไมลส์ก็ฟังผลงานของจิมมี่เฮนดริกซ์มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาก็กำลังทำวง The Second Great Quintet อยู่ ออกไปแล้ว 4 อัลบั้มในสตูดิโอ ถึงตอนนี้ไมลส์ก็เริ่มอยู่เฉยไม่ได้ละ ยิ่งทำยอดขายยิ่งตก อายุก็ 40 ต้นๆ เข้าไปแล้ว เขาเริ่มกลายเป็นคนแก่ในหมู่ของวัยรุ่น Generation Baby Boomers ในสมัยนั้น พอคนฟังเริ่มน้อยลงเนี่ย Miles Davis เขาก็เริ่มปรับตัวตรงนี้แหละครับ ซึ่งเราจะสามารถเริ่มได้ยินอิทธิพลของเพลง rock ใน The Second Great Quintet เนี่ยได้จากอัลบั้มที่ 5 ของเขานะครับ ก็คือ Miles in the Sky ในปี 1968 ในชุดนี้นะครับ Miles Davis ใช้เครื่องดนตรีไฟฟ้าเป็นครั้งแรก ในเพลง Stuff Herbie Hancock จะเล่นเปียโนไฟฟ้านะครับ หรือคีย์บอร์ดที่เรียกว่า Rhodes ส่วน Ron Carter ก็จะเล่นกีตาร์เบสไฟฟ้าครับ Tony Williams ก็จะตี groove ที่มีความโจ๊ะมากขึ้น และในเพลง Paraphernaria Miles ก็จะใส่กีตาร์ไฟฟ้าลงไปในวง combo ของเขาเป็นครั้งแรกครับ ซึ่งก็เล่นโดย George Benson แล้วพอชุดถัดมานะครับ Filles de Kilimanjaro ในปี 1968 Miles ก็จะเดินหน้าเข้าสู่ดนตรีที่ในอนาคตเนี่ยจะเรียกว่า fusion มากขึ้น เขายังคงใช้ส่วนผสมเดิมนะครับ The Second Great Quintet แบบ Post Bop เนี่ย ผสมกับเสียงดนตรีสังเคราะห์จากเปียโนไฟฟ้านะครับ หรือว่า Rhodes แล้วก็ Electric Bass กลองก็จะมี groove ที่หนักขึ้น มันจะกึ่งๆ ระหว่าง Swing กับ Rock Bass ก็จะไม่ walk แล้ว เล่นเป็น groove เล่นเป็น pattern เล่นเป็น ostinato มากขึ้น ชุด Filles de Kilimanjaro นี้จะอัด2 session นะครับ โดย session แรกเนี่ยก็ยังเป็นทีมเดิม The Second Great Quintet ในแบบต้นฉบับ แต่ session หลังเนี่ยจะมีการเปลี่ยนตัวเล็กน้อย เพราะว่า Ron Carter เนี่ยเขาไม่ชอบเล่นเบสกีตาร์ไฟฟ้า Miles Davis ก็เลยไปเอา Dave Holland มาเล่น ส่วนคีย์บอร์ดนะครับ Herbie Hancock เนี่ยเขายังติดทริปฮันนีมูนอยู่กลับมาไม่ทัน Miles ก็เลยไปจ้าง Chick Corea มาเล่นเลยครับ และในชุดนี้ Miles ก็เอานักเรียบเรียงซี้เก่านะครับอย่าง Gil Evans กลับมาช่วยเรียบเรียงในบางเพลงด้วย แต่ไม่ได้ถูกใส่ในเครดิตของอัลบั้มนะครับ ในปีถัดมานะครับ 1969 Miles Davis ไปไกลกว่าเดิมครับ ชุดนี้นะครับจะออกมาในชื่อว่า In a Silent Way ทีมนักดนตรีนะครับ Miles ก็ยังเอา The Second Great Quintet ที่มีการใส่ Dave Holland กับ Chick Corea เข้าไปแล้วเนี่ยกลับมาเล่น แล้วก็เอา Herbie Hancock กลับมาอีก แล้วก็เติมสมาชิกใหม่เข้าไปนะครับ ก็คือจอห์นแมคลาฟฟินที่กีตาร์แล้วก็โจเซอร์ไวเนลที่คีย์บอร์ดอีกตัวหนึ่งก็เท่ากับว่าชุดนี้นะครับใช้คีย์บอร์ดพร้อมกันถึง 3 ตัวเลย ในชุด In a Silent Way นี้นะครับ Miles Davis ก็จะเปิดรับกับเทคโนโลยีในห้องอัดเสียงมากขึ้น คือปกติชาว jazz เนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อว่าเวลาเข้าไปอัดในห้องอัดเสียงเนี่ยมันจะต้องรักษาความเป็นดนตรีสดไว้ให้มากที่สุด ต้องไม่ edit ไม่แก้ไม่ตัดแปะเล่นยังไงเสียงออกมาอย่างนั้น อัดอะไรไว้ก็เอามันแบบนั้นแหละแต่ในขณะที่เทคโนโลยีในห้องอัดเนี่ยมันก็พัฒนาไป คือมันมีทางเลือกที่จะสามารถให้นักดนตรีเนี่ยอัดทีละเครื่อง อัดทีละท่อน หรือมีการตัดแปะเอาท่อนนู้นมาวางไว้ตรงท่อนแรก เอาท่อนแรกไปวางไว้ท่อนหลังมันทำได้หมด ชาว jazz ก็ไม่สบายใจที่จะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ แต่ในขณะที่ชาว rock เนี่ยเขาไม่ปฏิเสธเทคโนโลยีเหล่านี้เลย แล้วก็ใช้มันอย่างเต็มที่ แต่จริงๆ แล้วในอดีตก็มีนักดนตรี jazz บางคนที่ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ ก็คือการ overdub แบบว่าเข้าไปอัดทีละ track แล้วก็อัดอีกอันซ้อนเข้าไปเนี่ย เช่น Lennie Tristano นะครับ overdub ตัวเองในเพลง Turkish Mambo ในปี 1955 แล้วก็ Bill Evans อัดอัลบั้มที่ตัวเองเล่นซ้อนตัวเองนะครับ ในอัลบั้ม Conversation with Myself ในปี 1963 แต่มันก็ยังอยู่แค่การ overdub ใช่ไหมล่ะ แบบว่าเล่นคนเดียวอัดซ้อนตัวเองไปเรื่อยๆ แต่คราวนี้นะครับในอัลบั้ม In a Silent Way เนี่ย Miles Davis ทำกับวงทั้งวงครับ Miles ใช้วิธีให้วงทั้งวงนะครับเล่นไปบอกให้ทุกคนเล่นใน tonality ของ E major ให้ทุกคนเล่นไปเรื่อยๆ แจมโต้ตอบกันไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนในห้องอัดเนี่ยเข้าใจว่าซ้อม แต่ Miles นะครับก็ให้โปรดิวเซอร์ Teo Macero เนี่ยอัดเสียง run เทปไปเรื่อยๆ ตลอดเวลา หลังจากที่อัดเสร็จนะครับทุกคนก็แบบอ้าวอัดไปแล้วเหรอ ซึ่งเจ้าเทปยาวๆที่อัดไว้แบบนานมากๆนั้นนะครับ ก็จะกลายมาเป็นวัตถุดิบหลักที่ให้ Teo Macero เนี่ยเอาไปตัดต่อตัดแปะ ย้ายที่ย้ายตำแหน่งกันอย่างสนุกสนานเลย ก็คือหลังจากการอัดเสร็จนะครับ Teo Macero โปรดิวเซอร์ของ Miles Davis เนี่ยเขาก็จะทำการตัดแปะเทปนี้นะครับ มีการแบบเอาก้อนนี้นะครับไปไว้ข้างหน้า เอาก้อนนี้มาต่อไว้ข้างหลัง edit เทปกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งตรงนี้นี่เองฟังก์ชันของ Teo Macero เนี่ยก็เริ่มที่จะมากกว่าการเป็นแค่โปรดิวเซอร์แล้ว สิ่งที่เขาทำอ่ะมันเหมือนการ arrange นะครับหรือการเรียบเรียงนั่นเอง เพราะฉะนั้น Teo Macero เนี่ยหน้าที่ของเขาใน In a Silent Way เนี่ยมากกว่าการเป็นโปรดิวเซอร์แต่เป็น arranger ด้วย ซึ่งผลงานการตัดแปะเทปของ Teo Macero เนี่ยก็ทำให้นักดนตรีในวงของ Miles Davis เนี่ยทึ่งกันไปเป็นแถบๆ คือทุกคนก็คงงงอ่ะก็อัดไว้เป็นแบบหนึ่งนี่หว่าทำไมมันโผล่มาเป็นอีกอย่างหนึ่งวะ แล้วผลลัพธ์สุดท้ายของ In a Silent Way นะครับ ก็ได้ออกมาเป็น2 track ที่มีความยาวมากๆครับ แล้วแต่ละ track เนี่ยก็ใส่ไปหน้า A 1 track หน้า B 1 track ซึ่ง Miles Davis ก็พอใจกับผลงานนี้มากๆนะครับ ถึงกับให้สัมภาษณ์ก่อนออกอัลบั้มว่าอัลบั้มชุดนี้เนี่ยจะทำให้ผู้คนกลัวแบบขี้แตกกันเลยล่ะ ถึงตอนนี้นะครับ Miles Davis ก็เริ่มที่จะจับทางแนวดนตรีสไตล์ใหม่ของตัวเองได้แล้ว Miles Davis ได้รับอิทธิพลมาจากดนตรี rock เต็มๆ แล้วก็เริ่มรับอิทธิพลไปไกลมากกว่าแค่ตัวดนตรี แล้วก็เทคโนโลยีในห้องอัดด้วย ช่วงนี้นะครับ Miles Davis จะเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวครับ เสื้อผ้าหน้าผมจะเริ่มเปลี่ยนไป Miles Davis จะไว้ผมยาวมากขึ้น แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่แปลกตาไปจากเดิม แต่ในขณะที่ Miles Davis รับอิทธิพลมาจากดนตรี rock เต็มๆเนี่ย Miles Davis ก็บอกว่าเขาไม่ได้เล่นดนตรี rock นะ Miles พูดว่ากูไม่ได้เล่น rock กูเล่นดนตรีคนดำ ในช่วงนี้นะครับดนตรีของ Miles Davis เริ่มที่จะมีความเป็น rock มากขึ้น แต่ยอดขายเนี่ยก็ยังทรงๆตัวอยู่ คือไม่ได้drop ลงไปเลยจนน่ากลัว แต่ว่าก็ไม่ได้พุ่งสูงขึ้นอย่างน่าพอใจซะทีเดียว ทางค่าย Columbia Records นะครับก็เริ่มไม่สบายใจ แล้วก็ยับยับใส่ Miles ไปนิดหน่อย Miles ก็เลยบอกว่าถ้าพวกแกเลิกเรียกฉันว่าชาว jazz เนี่ย เราจะขายได้ดีกว่านี้นะเว้ย ซึ่ง Miles Davis นะครับก็ทำได้จริงๆครับ โดยอัลบั้มชุดถัดไปที่ Miles ใส่ความเป็น rock เข้าไปแบบเต็มๆ ออกมาเป็นชุดที่ชื่อว่า Bitches Brew ที่อัดในปี 1969 แล้วก็ปล่อยปี 1970 อัลบั้มชุดนี้นะครับ ภายในปีแรกเนี่ยทำยอดขายไปกว่า 500,000 แผ่น แล้วก็ค่อยๆ ขยับไปแตะ 1 ล้านแผ่นได้ภายในเวลาไม่นานหลังจากนั้น อัลบั้มนี้นะครับถือว่าประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นจุดแจ้งเกิดของสไตล์ใหม่ที่เรียกว่า fusion อย่างเป็นทางการ คือเวลาเรามอง Miles Davis นะครับ ถ้า Kind of Blue คืออัลบั้มสำคัญของ Miles ในแบบ Modal Jazz อัลบั้ม Bitches Brew เนี่ยก็คืออัลบั้มสำคัญของ Miles ในแบบ fusion เป็นจุด peak จุดแจ้งเกิดของแนวดนตรีของ Miles ในช่วงที่เราจะเรียกว่า Electric Miles ในชุด Bitches Brew นี้นะครับ Miles ก็จะเล่นกับระบบสเตอริโอมากขึ้น มีการใช้เครื่องดนตรีเครื่องเดียวกันมากกว่า 1 เครื่องนะครับ โดยให้เครื่องหนึ่งเนี่ย pan ซ้าย อีกเครื่อง pan ขวา มือคีย์บอร์ดชิคโคเรียแล้วก็โจซาวานูจากอัลบั้มที่แล้วเนี่ยก็ยังอยู่ แต่เฮอร์บี้แฮนค็อกไม่อยู่แล้วนะครับ Miles ก็เลยไปได้แลรี่ยังเข้ามาเล่นแทน ซึ่ง Larry Young เนี่ยเป็นมือ Hammond B3 ออร์แกนที่เก่งมาก แต่ Miles เอามาเล่นเปียโนไฟฟ้าครับ ส่วนคนอื่นๆนะครับเวนชอร์เตอร์ก็ยังเล่นเทเนอร์แซกโซโฟนอยู่ แล้วก็ได้เบสคลาริเนตเข้ามาใหม่นะครับ ชื่อว่าเบนนี่มาลพิน มือกีตาร์จอห์นแมคลาฟินก็ยังอยู่นะครับเดฟฮอลแลนด์ที่เบสไฟฟ้าก็ยังอยู่ แต่มีการเพิ่มเบสไฟฟ้าเข้าไปอีกนะครับ ก็คือฮาวิบรูคส์ซึ่งคนนี้เนี่ยเคยเล่นให้บ๊อบดีแลนมาแล้ว ในส่วนของมือกลองนะครับโทนี่วิลเลียมส์ไม่อยู่แล้วออกไปทำวงเองไมลส์ก็ได้มือกลองหลักคนใหม่เข้ามานะครับก็คือแจ็คดิจอเนตแล้วก็มีมือกลองเสริมในบางเพลงนะครับก็คือบิลลี่คอบแฮมแล้วก็เลนนี่ไวท์ชุดนี้มีการใช้ percussion เยอะมากนะครับ ก็ได้ตัวจี๊ดๆอย่างแอลโตโมเรล่าดอนอาเลียสแล้วก็จูมาซานโตสเข้ามาเสริมทัพครับ จากที่เห็นนะครับ วงนี้ก็จะมีความหนามากในส่วนของ Rhythm Section ส่วนเครื่องเป่าแล้วก็กีตาร์เนี่ยก็จะค่อนข้างปกติ หลังจากความสำเร็จของอัลบั้ม Bitches Brew นะครับ Miles Davis เนี่ยก็จะกลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง เขาไปทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็มีคนมาดูมากมายไม่แพ้ชาว rock มีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาดูด้วยนะครับ แล้วสไตล์ใหม่นี้ก็ถูกวางแผนทางการตลาดให้เรียกว่า fusion ซึ่งกระแสนิยม fusion เนี่ยก็ได้แพร่กระจาย ได้รับความนิยมมากขึ้น ในช่วงของ Miles ที่เป็น Electric Miles นี้นะครับ เขาก็จะรับนักดนตรีใหม่ๆ เข้ามาร่วมทีมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Keith Jarrett ที่เกลียดการเล่นเปียโนไฟฟ้ามาก แต่ Miles Davis ก็จับ Keith Jarrett นะครับไปเล่นเปียโนไฟฟ้า หรือจะเป็นมือเทเนอร์แซกโซโฟนที่เล่นโซปราโนแซกโซโฟนด้วยอย่างเดฟ ลีฟแมนซึ่งคนนี้นะครับทุกวันนี้ก็กลายมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในสาขาดนตรี jazz สตีฟ กรอสแมนแล้วก็แกรี่ บัตส์มือกลองคนอื่นๆนะครับอัลฟอสเตอร์แล้วก็บิลลี่ฮาร์ตสองคนนี้ทุกวันนี้ก็กลายมาเป็นตำนานอีกเช่นเดียวกัน แต่แล้วนะครับพอปี 1975 เนี่ย Miles Davis ก็ต้องหยุดเล่นครับ เนื่องมาจากปัญหาทางสุขภาพ แล้ว Miles Davis ก็ต้องพักยาวๆไป 5 ปีครับ ก่อนที่จะกลับมาเล่นในปี 1980 แล้วก็เล่นยันเสียชีวิตนะครับในปี 1991 นั่นเอง จากความสำเร็จของอัลบั้ม Bitches Brew นะครับ นอกจากจะเป็นจุดแจ้งเกิดให้กับแนว fusion แล้ว อัลบั้มนี้ก็ยังให้กำเนิดนักดนตรีที่จะไปทำวง fusion อีกมากมายในอนาคตอีกด้วย นักดนตรีหลักนะครับที่เคยอัดให้ Miles Davis ในชุด In a Silent Way แล้วก็ Bitches Brew เนี่ย พอได้ประสบการณ์แล้วก็รู้จักกับแนว fusion ผ่านทางการเล่นกับวงของ Miles Davis แล้วเนี่ย ในอนาคตพวกเขาก็จะแยกย้ายกันไปนะครับ ออกไปทำวง fusion ในแบบของตัวเอง คือก็มีกลับมาเล่นให้ Miles Davis บ้างนะครับ แต่ว่าเขาก็คือไปทำวงของตัวเองเป็นหลักกันนั่นแหละ ซึ่งเราจะไปพูดถึงวง fusion ที่เกิดจากลูกทีมเก่าสำนัก Miles Davis กันเนี่ย ใน episode ถัดไปในสัปดาห์หน้านะครับ โอเค ก็จบกันไปนะครับกับจุดกำเนิดของแนว fusion จากการนำของ Miles Davis ดูจบแล้วนะครับก็เหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กด thumb up คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ แล้วถ้าอยากสนับสนุนกันโดยตรงเนี่ย ก็เข้าไปได้ที่ patreon.com/jazzjae สำหรับ episode นี้นะครับแอดมินก็ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ บ๊ายบายครับ